สวัสดีครับผม พบกับผมโปรตุเกสงานสวนครับ มื้อนี้ก็พามาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ที่สิมาหาอยู่หากินครับ อันนี้ก็โอ้ย นกแก่นแวน นกอีหยังนี่ครับ ฮ้องแป๊กแป๊กแป๊กอยู่นี่พี่น้อง นี่ อันนี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ ที่สิมาหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ ไปหาหอยครับพี่น้อง นี่ครับ ทางที่เฮาสิไปหาปูหาหอยเนาะพี่น้องเนาะ หาหอย อันนี้ก็บรรยากาศทุ่งนาเป็น มีน้ำอ้อจ้อแจ้พี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดทะเลครับ เดี๋ยวไปอีกจักหน่อยก็สิฮอดทะเลพี่น้องเนาะ หาอยู่หากิน อันนี้นกก็มากวนหน้าด่างอยู่พี่น้อง นกก็มาหากินคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้องแก๊กแก๊กก๊อกก๊อกอยู่พี่น้อง บรรยากาศนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปหาหอยกันนะครับเนาะ ครับผม ไปกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็น้ำลงนะพี่น้อง เบิ่งฮอยตีนนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่น้ำลงนะพี่น้อง นี่มาหาหอยหาปู นี่ครับ ที่มีจอกมีแหนพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นฮูเต็มอยู่พี่น้อง นี่ครับ จักว่าฮูใดเป็นฮูใดพี่น้อง มีหอยแครงหอย นี่ครับ แต่ว่าหอยที่เฮาสิเอานี่มันสิเป็นจั่งใดซั่นเด้เดี๋ยวนี้ กำลังทดลองอยู่พี่น้อง นี่ครับกะปู กำลังเข้าไปในฮู เบิ่งฮอยตีนคนนะพี่น้อง อันนี้กะปูพี่น้อง นี่ครับ ใช่ละ ฮั่นๆๆ นี่ครับพี่น้อง กะปูพี่น้อง นี่ครับ มีจอกมีแหนพี่น้องเนาะ ฮอยตีนคนเต็มอยู่พี่น้อง เบิ่ง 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 นี่ครับ อันนี้เป็นแหนพี่น้องเนาะ นะครับ เขียวๆ นี่ นี่ครับ เป็นแหนพี่น้อง <coughs> แหนเต็มเลยพี่น้องเนาะ นี่ครับ ลงไปทางในพุ้น ไปหาน้ำนะพี่น้อง แต่ว่าอันหอยที่เฮาว่าสิหานี่มันเป็นจั่งใดซั่นเด้นี่ กำลังวิเคราะห์กันอยู่ครับ เอา แต่ว่า อู้ นี่งามนี่พี่น้อง นี่ครับ เนี่ยงามเลยครับ น้ำมันลงครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ โอ้ เนี่ยงามครับพี่น้อง เอาครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ นะพี่น้องเนาะ น้ำมันลงครับพี่น้อง ลงคักลงแน่ครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศข้างบนนี่ก็เป็นหญ้านะพี่น้องเนาะแล้วก็น้ำมันลงมา แห้ง แห้งแห้งแห้งจนว่า ลงมาฮอดพี่น้องเนาะครับผม ไปกันต่อครับ แล้วขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ จับเอาเลยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่อ้วนๆเลยพี่น้อง
ที่สองเลย
โอ้โอ้นี่ตัวนึงพี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นี่นี่มันบังถุงมันบังถุงมันลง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 แล้วลงแล้วลงแล้วโอ้มันตื่นคนพี่น้องมันตื่นคนลงแล้ว มีน เดี๋ยวนอกป่านนี่สิได้
จกเลยจกเลยจกตำเลยล่ะ อะไรเนี่ยจกตำเลย
แม่นมุดลงเลยพี่น้องคันนี่ โอ้เสียดายเด้บัดนี้ เอาออกมาไหมแล้วออกมาไหมแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้ว ตับมาจับเอาเลยพี่น้องนี่โอ้ยบุดา โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ เอาหากันต่อพี่น้อง ออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้วออกมาแล้วครับ นี่ครับ จับเอาเลยพี่น้องนี่ ได้เลยพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ยน้ำมันก็กำลังขึ้นนะพี่น้องเนาะ ครับ
ปลากระสีมันจะได้ดีเลย
น้ำกำลังขึ้น เอ้ยครับผม
เราไม่รู้อุ๊บไปแล้วแม่งไม่ไปแล้ว
นี่ครับ ไปเราบอกไปเราบอกโจกครับโจกโจกอย่างเดียวโอ้ยบุดา โจกอย่างเดียวพี่น้องโจกหอย
โอ้ เหี้ย
อันว่าโจกก็คือจะบ่ได้กินครับพี่น้อง
เดี๋ยวเหี้ยวะ
นี่ครับหูจักแล้วครับหอย มันอยู่จังไดนะพี่น้องเนาะ
จดจัดดีว่ะ
จดจัดจดจัด หาไปพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ เบิ่งหอยพี่น้อง อ๋อนี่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 กำลังขึ้นบ่นี่หยอดไปนี่
หยอดไปแล้ว
น้ำคือพุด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 
นี่อย่าเพิ่งไปพี่
เบิ่งพี่น้อง หูใดเป็นน้ำเอาจ้อก็ยังหยอดเนาะพี่น้องเนาะ ออกวะ หยอดหนึ่งล้อนะครับนี่ของแท้เลยพี่น้องของแท้ของแท้
เนี่ยของแท้ขึ้นแท้ กินแท้บึดๆดิ
บุดแล้วบุดแล้วนี่ นั่นแหละออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้ว เอาจับจับเอาจับเอาปึ๊บนั่น
ลงเร็วเอาทัดตัว
โอ้ นี่ครับโอ
ลงเร็วอีหลี้ว่ะ
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
นี่ตัวนึง
นั่นตัวหนึ่งครับตัวนี้ตัวน้อยครับพี่น้อง กำลังออกเลยพี่น้อง
โอ้มาผิดเป้าหมายแล้วครับ มาผีที่แรกให้
โอ้ยบ่หูหมองมันนะหูดิ่งนะพี่เนาะ
เออ
หาทั้งผุ่นคักเลยมันล้านกว้างเนาะ เออ เอา น้ำกำลังขึ้นพี่น้อง หาไปทางพูนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะขอบคุณครับ